สวัสดีครับ ผมพงษ์พันธ์สุนทรวิภาสนะครับประมงจังหวัดพิจิตรนะครับสำหรับ การดูแลบริหารจัดการแหล่งน้ำในจังหวัดพิจิตรนะครับ เราก็ สำหรับกรมประมงนะฮะก็ได้มีโครงการ องค์กรประมงชุมชนท้องถิ่นนะครับก็ จะมีการ มีเงินอุดหนุนให้ 100,000 บาทนะครับก็ขออยากจะเชิญชวนให้ชาวประมงนะครับที่มีแหล่งน้ำอยู่ในหมู่บ้าน นะครับมาจัดตั้ง องค์กรประมงท้องถิ่นให้ได้เยอะที่สุดนะครับซึ่งพอจัดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการบริหารจัดการแหล่งน้ำในการเราจะให้เงินอุดหนุนนะครับจำนวน 100,000 บาทนะครับให้กับพี่น้องนะครับที่จะตั้งองค์กรชุมชนไปบริหาร แล้วก็เอาเงินตรงนี้นะฮะไปทำให้ เช่นนะครับซื้อปัจจัยซื้อพันธุ์ปลานะครับสร้างโรงเพาะ แล้วก็ต่อยอดของธุรกิจทางด้านประมงนะครับสำหรับ การบริหารจัดการแหล่งน้ำอย่างที่เราเห็นข้างหลังแหล่งน้ำนี้ก็คือหนองพิงใจนะครับ ก็จะสามารถบริหารจัดการโดยการ จัดตั้งกลุ่มคณะบริหารแหล่งน้ำนะครับโดยการ ทำหนังสือนะครับขอสนับสนุนพันธุ์ปลานะครับจากสำนักงานประมงจังหวัดก็ได้นะครับหรือศูนย์วิจัยและการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดก็ได้ในจังหวัดของท่านนะครับ เราก็จะนำพันธุ์แหล่งน้ำนะครับดูพื้นที่นะครับแล้วก็คำนวณพันธุ์สัตว์น้ำแล้วก็เอามาลงให้เอามาปล่อยให้นะครับแล้วก็คณะกรรมการก็ดูแลนะครับ โดยให้อาหารธรรมชาตินะครับโดยการหมักฟางหรือการทำอาหารต่างๆนะครับให้มีแพลงก์ตอน พืชแพลงก์ตอนสัตว์แล้วก็ให้ปลากินพืชได้กินนะครับแล้วก็เจริญเติบโตแล้วก็มีการอนุรักษ์ พ่อแม่พันธุ์เพื่อจะสามารถเอากลับไป เพาะพันธุ์ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดได้ด้วยครับ สำหรับท่านเกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปนะครับที่สนใจอยากจะซื้อพันธุ์ปลาหรืออยากจะขอรับการสนับสนุนพันธุ์สัตว์น้ำนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 056-611-126 สำหรับอันนี้ก็เป็นปลานิลธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นพันธุ์ปลานิลจิตรลดา3นะครับซึ่งมีเนี่ยหัวเล็กนะครับลำตัวใหญ่นะครับลำตัวกลมนะจะเป็นจานแล้วนะครับอันนี้ก็ ประมาณสักเกือบ1 กิโลละนะครับกินดีไง ครับแต่ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นตัวเมียไม่ค่อยโตขนาดนี้ครับ ตัวเดี๋ยวผมพิมพ์ให้
เป็นยังไง เออ
กับคุณสมบัติการจัดตั้งองค์กรประมงท้องถิ่นเนี่ยเดี๋ยวผมส่งเป็นไฟล์ให้ดีกว่า
คุณ เออ เออคุณเออ ต้องมีอย่างน้อย5 กอมีกลุ่มมีกรรมการมีกิจกรรมมีกองทุนเอ
ครับมี 20 25 คนมีอะไร
อ
ครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวส่งให้
เห็นไหม อ๋อเดี๋ยวพอบอกแสน